สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok ทู home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้มาในหมวดของซาวครับผมตัวนี้เป็น Marvo HG เก้าศูนย์ศูนย์สาม นะครับ เป็นหูฟังคุณภาพเยี่ยมนะครับจาก Marvo อีกตัวหนึ่งเลยที่ผมอยากจะแนะนำให้ลูกค้าทุกคนได้รู้จักนะครับ พูดมาเยอะแล้วมาดูตัวกล่องกันก่อนเลยดีกว่าว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ดูกันเลยนะฮะ ด้านหน้าจะมีลักษณะแบบนี้ครับผมตามสไตล์นะครับ Marvo เขาก็จะมีรูปนะครับรูปของตัวสินค้านะครับ บวกกับตัวสินค้านะครับจะแบ่งเป็นช่องเล็กๆ ตรงนี้ไว้ให้ทุกคนได้ส่องดูนะครับ มีชื่อมีตายี่ห้อตรงนี้แล้วก็มีรุ่นตรงนี้บอกนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้มี vibration ก็คือระบบสั่นให้ด้วยถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับเขาบอก driver unit นะครับขนาดอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ในส่วนนี้มีไฟให้ด้วยนะครับ แอล อี ดี backlight นะครับตรงหูฟัง เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังจะบอกรายละเอียดตรงนี้ลึกๆนะครับ ว่าส่วนไหนเป็นอย่างไรโครงสร้างมีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะบอกมีปุ่มอะไรให้กดมั่งตรงนี้ แล้วก็จะมีไมค์ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีรองรับภาษาไทยนะครับ ให้อ่านรายละเอียดกันโครงสร้างแข็งแรง คุณภาพทนทานเขาบอกประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านข้างก็จะบอกข้อมูลเชิงลึกในส่วนนี้นะครับเนี่ยมีบอกไมค์ด้วยขนาดเท่าไหร่นะครับ ไมค์ไซส์สี่คูณหนึ่งจุดห้ามิลลิเมตรก็ใช้ได้นะครับผมในส่วนตรงนี้จะบอกค่า frequency ด้วยอยู่ที่ ยี่สิบ ถึง หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์นะครับในการรับสัญญาณนะครับ แล้วก็ปล่อยสัญญาณออกไปผ่านไมค์นะครับ โอเค พูดมาเยอะแล้วเข้าไปดูในตัวสินค้ากันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เชิญชมครับผม อืม โอ้ยรัดตรงนี้ไปด้วย ดึงไม่ออกนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับ Marvo HG เก้าศูนย์ศูนย์สาม ตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแค่มองส่วนนี้ก็สุดยอดแล้วใช่ไหมผมจะหมุนให้ดูนะครับ จากกล้องตรงกลางตรงนี้นะครับ มองกันชัดๆครับผม นี่นะฮะ มองส่วนข้างๆตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นรอยเว้าเทคนิคการทำของเขานะครับสำหรับ Marvo นี่ปล่อยครับปล่อยยาว ดึงเชือกมาสุดยอดใช่ไหมครับ มองจากมุมด้านบนกันบ้างว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่นะฮะวางให้ดูกันชัดๆนะครับ ส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ด้านข้างเป็นแบบนี้ครับ ในส่วนด้านข้างที่มีไมค์ก็เป็นแบบนี้นะฮะ โอเค ผมจะอธิบายทีละส่วนนะครับ ส่วนด้านบนก็ตาม step นะครับ ผมของ Marvo เขาก็จะมีด้านบนนะครับ มีชื่อสลักตรงนี้ Scorpion HG เก้าศูนย์ศูนย์สาม ด้านบนตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ถ้าไม่เห็นผมก็ออกมาให้ดู โอเคนะครับ ในส่วนโครงสร้างด้านบนตรงนี้เป็นโลหะนะครับ ตรงกลางเคลือบด้านบนนะครับ เอามาอัดไว้ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับผม ก็เป็นดีไซน์ที่สวยอีกแบบหนึ่งที่ Marvo ทำมาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ส่วนนี้ดึงได้นะครับ แล้วก็จะมีสายตรงนี้นะครับ เป็นสายไฟเบอร์ยาวนะครับ เพื่อดึงสายของลำโพงเชื่อมหากันนะครับ เออสายของหูฟังนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น พลาสติกแข็งนะครับ ส่วนด้านในเป็นพลาสติกแข็งตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่เหล็กนะครับ โอเค มาส่วนข้างๆกันบ้างนะครับ ส่วนข้างๆตรงนี้เป็นสีดำด้านนะครับ จากที่ทุกคนเห็นจากด้านบนก็น่าจะรู้ว่าสีดำด้านแล้วนะครับ ตรงนี้มีสลักชื่อนะครับ เหมือนจะเป็นคล้ายๆกับว่าโรงงานออกแบบมาคล้ายๆอะไรประมาณนั้นนะครับ เหมือนแม็กรถเลย ถ้าเอาความรู้สึกผมนะฮะ มองดูด้านในเหมือน Need for Speed อะไรอย่างนี้นะครับ แต่งแล้วมีไฟด้านในนะครับ ก็จะมีโลหะตรงนี้นะครับ เคลือบไว้ เคลือบไฟตรงนี้ไว้นะครับผม ในส่วนนี้นะครับ ออกแบบได้สวยมาก โอเค มาส่วนปุ่มตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็หันมาแล้วนะฮะ ส่วนนี้เป็น volume ครับผม ส่วนนี้เป็น volume นะฮะ ไว้ปรับเสียงดังเสียงเบานะครับ และส่วนนี้เป็น vibration ในการเปิดปิดนะครับ vibration ตรงนี้ระบบสั่นนั่นเองนะครับ และส่วนด้านหน้าตรงนี้เป็นไมค์นะครับ ไมค์ตรงนี้จะมีไฟนะครับ บางๆอยู่ด้านในสังเกตเห็นไหมครับ ในส่วนนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้สัญญาณไมค์เข้าหรือไม่ ไฟเข้าหรือไม่นะครับ เยี่ยมมากๆเลย ในส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพียงแค่ไม่มีไมค์เพียงเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับดีไซน์นะครับ โอเค มาดูส่วนหูฟังในส่วนนี้นะครับ ด้านในนะครับโครงสร้างของตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ผมความกว้างนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ สี่สิบมิลลิเมตรชัดเจนนะครับ และตรงนี้มีผ้าหนังนะครับ ครอบตรงนี้ไว้นี่นะครับ ผมรูดให้ดูตรงนี้มีผ้านะครับ กันไว้นุ่มนะครับ เวลาเอาหูยัดเข้าไปนี่ใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ ด้านในนะครับเป็นแผ่นระนาบยาวนะครับ ไม่มีอะไรนูนออกมานะครับส่วนนี้นะครับ แล้วก็มีผ้าบางๆตรงนี้กั้นไว้นะครับ เป็นลวดลายวางลายได้สวยเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะฮะ ในส่วนนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงหูฟังแล้วก็ฟังเสียงไมค์กันดีกว่าว่าจะสุดยอดขนาดไหน เชิญครับ เสียงเบสใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ บวกกับ vibration ในส่วนนี้นะฮะ ตอนนี้เสียงรู้สึกว่าสั่นแล้วบวกกับเสียงเบสแล้วยกนิ้วให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโอเค ลองฟังกันดูครับ เห็นมือผมสั่นไหมครับ สุดยอดไปเลยนะครับไปฟังเสียงไมค์กันต่อเลยครับผม เฮ้ได้ยินเสียงผมไหมครับนี่เป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับของจริงเลยนะครับ นี่นะฮะไมค์จากตัวนี้ชัดๆนะครับผมสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นเกมหรืออะไรต่างๆนะครับฟังเสียงดูแล้ว work หรือไม่ work ก็จัดการกันเลยนะครับแต่เชื่อผมว่าตัวนี้เสียงดีแน่นอนจากที่ทุกคนได้ยินเนี่ยแหละครับไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเสียงจากไมค์เน้นๆนะครับบันทึกมาให้คุณฟังแล้วนะครับนี่นะฮะข้อตัวนี้ให้ดูไม่มีเสียงนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยฮะแต่ไมค์มันอยู่ตรงนี้ครับผมโอเคนะฮะผมขอส่งจบด้วยเสียงไมค์ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นะครับเป็นระบบ Surround เสียงจะวิ่งไปวิ่งมานะครับเวลาคุณทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับ พี ซี ก็ตามไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมอะไรที่มันแนววิ่งอะไรอย่างนี้นะครับคุณก็จะได้ยินเสียงเพื่อนๆของคุณวิ่งนะครับผมเป็นระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับจำไว้นะครับในส่วนนี้สายยาวอยู่ที่ สองจุดสี่ เมตรนะครับสำหรับสายตัวนี้นะครับผมเห็นไหมฮะสายตัวนี้ยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับเห็นอย่างนี้ สองจุดสี่ เมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของวัสดุตัวนี้ก็จะเป็นสายถักด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นสายถักนะครับสายถักผ้านะครับกว่าเขาจะถักมาให้เราได้ใช้สุดยอดเลยใช่ไหมครับในส่วนของวัสดุตัวนี้ก็จะเป็นโลหะผสมกับพลาสติกแข็งนะครับเยี่ยมไปเลยนะครับผมพอร์ตก็ เป็น ยู เอส บี พอร์ตเดียวเลยนะครับเป็นระบบ Surround เจ็ดจุดหนึ่ง เสียบเข้าปุ๊บไม่ต้องต่อไมค์ไม่ต้องต่อหูฟังอะไรเลยเสียบ ยู เอส บี ส่วนเดียวเสร็จเรียบร้อยนะครับใช้ได้ทันที ผมก็ขอจากไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อกันนะครับในเว็บ ok to home dot com นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็เข้าไปเลือกซื้อกันนะครับในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเราอย่าลืมแวะเข้ามาคุยกันนะครับ Facebook แล้วก็ ไลน์ ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยอย่าลืมนะครับชำระเงินปลายทางสั่งตัวนี้นะครับสมมุติราคาห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับจัดส่งฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครเก็บเงินไม่ใช่เราแล้วนะครับใครแอบอ้างไม่ใช่เราแล้วนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ